สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Counter Side นะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ลุงใจดีนะครับ วันนี้นะครับพี่ลุงใจดีนะครับจะมารีวิวตัวละครนายูบินนะหลังจากที่พี่ลุงเนี่ยกดตัวละครนี้มานะครับแล้วก็เล่นอยู่ได้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งนะครับหรือน่าจะประมาณสัก ตั้งแต่วันพุธนะครับก็น่าจะ5วันนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ นายูบินนะครับนายูบินเนี่ยเป็นตัวละครนะครับ ประเภทพลตั้งรับนะเป็นตัว Awake นะครับพลตั้งรับที่ตื่นแล้วนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือข้อแรกเลยก็คือเป็นตัวละครที่โจมตีโดยรอบนะ โจมตีได้ทั้งภาคพื้นดินและอากาศนะครับ เรามาดูค่าสถานะปกติกันก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่านี่คือค่าสถานะปกตินะ ค่าสถานะปกตินะครับพลังชีวิตอยู่ที่ 69,000 นะ พลังโจมตีอยู่ที่ 4,700 นะครับ พลังป้องกันนะครับอยู่ที่ 1,250 นะครับให้สังเกตที่พลังป้องกันกับพลังหลบหลีกนะครับพลังป้องกันเนี่ย 1,250 ในขณะที่หลบหลีกเนี่ย 1,395 นะครับก็คือเป็นตัวละครที่ ถ้าดูจาก status นะครับยังไม่ดูอย่างอื่นเลยนะครับก็เป็นตัวละครที่มีความสมดุลในทั้งพลังป้องกันและการหลบหลีกนะครับนั่นหมายความว่า ไม่ได้มีโล่นะครับไม่ได้มีพลังป้องกันหนาแบบสุดโต่งไม่ได้ถึกเท่าฮิลเด้ ไม่ได้มีพลังป้องกันเยอะเท่าฮิลเด้ Awake นะครับ แต่ข้อดีก็คือมีการหลบหลีกเยอะอยู่ด้วยนะครับข้อดีตรงนี้ก็คือการหลบหลีกเนี่ยถ้าศัตรูโจมตีพลาดเนี่ย จะทำให้เราได้รับ damage แค่ 10% เท่านั้นเองนะครับในขณะที่พลังป้องกันเนี่ยมันก็มีดีในระดับหนึ่งนะครับถามว่าดีในระดับไหนเนี่ยก็พอๆกับตัวละคร SSR นะครับ โดยทั่วๆไปที่เป็นสายปะทะหรือว่าสายโล่นะครับอาจจะน้อยกว่าสายป้องกัน SSR นิดหน่อยอย่างคิงเนี่ยมีพลังป้องกันอยู่ที่ 1,500 นะครับ ในขณะที่ชิฟุยุสายปะทะเนี่ยจะมีพลังป้องกันเริ่มต้นที่ประมาณ 800นะครับก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะหนาพอสมควรนะครับ แล้วก็ใช้ได้ดีใน PVP ใช่ไหมครับแล้วก็มีหลายคนบอกว่าอาจจะใช้ได้ไม่ดีใน PVE นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ในบางคอนเทนต์ของ PVE เท่านั้นนะครับที่ใช้ได้ไม่ค่อยดีนะครับต่อไปก็มาดูที่ skill นะครับ พอมาดูที่ skill นะครับก็จะเห็นว่าการโจมตีพื้นฐานเนี่ย เป็นการโจมตีแบบ2เป้าหมายด้านหน้านะครับอันนี้คืออีกข้อดีหนึ่งนะเพราะจะโจมตีทุก2เป้าหมายทุกๆครั้งนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวครับ skill ติดตัวเนี่ยมีข้อดีนะครับ2ข้อนะข้อดีแรกเลยนะครับก็คือ ศัตรูที่เป็นประเภทฐานนะ ตัวละครคลาสฐานนะครับของศัตรูจะพลังชีวิตจะลดลงเรื่อยๆนะครับเมื่อนายูบินลงสนามนะครับโดยที่ถ้าเล่น PVE เนี่ยพลังชีวิตจะลดลงทุกๆวินาทีเนี่ยวินาทีละ 2% แต่ถ้าเล่นใน Gauntlet นะครับ ศัตรูคลาส ฐานเนี่ยจะถูกลดพลังชีวิตลง 4% ทุกๆวินาทีนะครับ ในขณะที่ เมื่อ ยูบินเนี่ยโดนโจมตีนะครับ 12 ครั้งนะครับก็จะปล่อยพลังการโจมตีนะครับออกเป็นวงกว้าง 1 ครั้ง นะครับ ก็ทำความเสียหายเป็นวงกว้างนะเป้าหมายหวังผลนี่ก็คือ 3 นะครับ แล้วก็ ถ้าอัพ skill เป็นเลเวล 5 นะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff ด้วย นะครับทำให้ศัตรูเนี่ย เร่ง skill ช้าลงนะครับ ลบ 30% ก็คือทำให้หลอด skill ของศัตรูเนี่ยที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเนี่ยครับเพิ่มขึ้นช้าลง 30% ก็คือใช้ skill ช้าลงนั่นเอง นะครับในขณะที่ skill พิเศษนะครับ เมื่อลง มาในสนามแล้วนะครับแล้วเจอศัตรูเนี่ยก็จะปล่อย damage วงกว้างใส่เป้าหมายเลย 1 ครั้ง นะครับแล้วเป้าหมายจะติด debuff นะครับ ทำให้ความเร็วในการโจมตีนะครับลดลง 15% เป็นเวลา 8 วิ นะครับ แถม skill นี้เนี่ยทำให้เป้าหมายลอยขึ้นไปบนอากาศและล้มลงด้วยนะครับ อันนี้คืออีกข้อดีหนึ่งของ skill นะของตัวนายูบินนะมี skill แบบผลักทำให้ล้มลงทำให้ลอยขึ้นนะครับ ใน PVP เนี่ยมันจะช่วยถ่วงเวลาได้ครับ แล้วก็สุดท้ายคือ skill ท่าไม้ตายนะครับสร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับแล้วก็มี debuff นะครับลดพลังโจมตีของเป้าหมายอีก 15% เป็นเวลา 15 วินะครับ ถ้าอัพเป็นเวล 5 นะครับ debuff นี้นะครับจะกลายเป็นถาวรก็คือกลายเป็นว่า ลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง 15% ถาวรจนกว่าเป้าหมายจะตายนะครับ เห็นไหมครับพอดู skill รวมกันแล้วนะครับ กลับกลายเป็นว่านายูบินนะครับเป็นสายแท้งที่เน้น debuff ศัตรูซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ด้วย skill ติดตัวของนายูบินเนี่ยทำให้ตัวละครของนายูบินเนี่ยเป็นสายแท้งที่ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่ได้เป็นแท้งที่ถึกทนเหมือนฮิลเด้นะเหมือนฮิลเด้ Awake แต่เป็นสาย แท้งที่ค่อนข้างจะดีตรงที่ว่า รับไปด้วยและทำ damage ไปด้วยครับ ดังคำที่บอกว่าการโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดนั่นเองครับ โอเค ดูจาก status ตรงนี้นะครับหลังจากพี่ลุงปั้นตัวละครมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เรามาเทียบ status กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่ไปดู status นะครับก็ดูอาวุธของพี่ลุงก่อนละกันอันนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่ลุงเนี่ยพยายามหาอาวุธ ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับเนื่องจากพี่ลุงเนี่ยเป็นสายฟรีนะบอกก่อนนะครับ เป็นสายฟรีนะครับเพราะงั้นในการฟาร์มในการหาอาวุธเนี่ยจะค่อนข้างช้านะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือใส่ อาวุธนะครับ เข็มเมสนะครับซึ่งเข็มเมสเนี่ยจะมี option นะครับ option แรกที่เป็นสีม่วงเนี่ยคือ damage หน่วยรบภาคพื้นนะครับ option รองก็คือต้าน damage critical นะครับ 35% นะครับก็คือช่วยต้าน damage critical ได้ค่อนข้างเยอะ นะครับชิ้นที่2นะครับ จะเป็นการต้านทาน damage นะครับหน่วยรบภาคพื้นดินนะครับ 9% นะครับชิ้นที่3นะครับก็จะเป็นต้านทาน damage หน่วยรบภาคพื้นดินเช่นกัน นะครับแล้ว option อีกอันหนึงก็จะเป็นพลังป้องกันนะครับในขณะที่ status หลักของอุปกรณ์เสริมเป็นการหลบหลีก นะ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการต้านทาน damage หน่วยรบอากาศนะครับจริงๆพี่ลุงพยายามจะ หารีนะครับให้เป็นป้องกันหน่วยรบภาคพื้นนะมันจะได้อึดมากขึ้นนะครับเพราะในตอนนี้เนี่ยตัวที่ลอยอยู่บนอากาศได้นะมีค่อนข้างน้อย นะครับ แล้วก็เป็นเซตพลังชีวิตทั้ง4ชิ้นเลยนะครับ ก็จากเมื่อกี้เนี่ย ตอนที่เราดูเนี่ยพลังมัน 6,000 60,000 กว่าๆใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยพลังชีวิตเนี่ย เกือบแสนนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะ มีพลังชีวิตเนี่ยเยอะใช้ได้เลย พลังโจมตีเนี่ยก็อยู่ที่ 5,600 นะก็ถือว่า ไม่น้อยนะครับ ในขณะที่พลังป้องกัน 1,462 นะครับอันนี้เกือบเกือบเท่าคิงนะครับตอนที่ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรเลยนะก็ถือได้ว่า ค่อนข้างจะ ตัวหนาใช้ได้นะครับในขณะที่การหลบหลีกนะเกือบเกือบ 2,000 นะครับ เกือบเกือบ 2,000 เนี่ย คือพี่ลุงยังอัพของไม่สุดนะ ตรงนี้เนี่ยยังสามารถตีบวกเพื่อเพิ่มการหลบหลีกขึ้นไปได้อีกนะครับแล้วก็ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับสามารถตีบวกเพื่อเพิ่มการหลบหลีกขึ้นไปได้อีกนะครับ ถ้าตีบวกไปจนสุดแล้วนะครับพี่ลุงคิดว่านะน่าจะมีพลัง การหลบหลีกนะครับ ใกล้ 2,000 มากเลยนะครับแปลว่าเป็นตัวละครที่ ถ้าหลบสำเร็จเนี่ยจะโดน damage น้อยมากเลยนะครับ โอเคครับทีนี้นะครับ ตัวละครนี้นะ ไปดูทีมของพี่ลุงนะครับ ก็ตัวละครของทีม PVE นะครับ พี่ลุงจะใส่เอาไว้เป็นประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่แทงได้ค่อนข้างดีนะ ในขณะที่ มีตัวละครนี้อยู่นะครับทำให้ตัวละครที่อยู่ด้านหลังอื่นๆเนี่ย ลุยได้อย่างสบายใจนะครับ นี่คือ หน่วย จู่โจมปกตินะครับที่พี่ลุงใช้ในการลุยด่านปกตินะ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าด่านฟาร์มนะครับเดี๋ยวพี่ลุงจะพาไปดูด่านฟาร์มนะ โอเคครับด่านฟาร์มนะครับจะเป็นจัดหาเสบียงกองทัพ 1-7 นะครับอันนี้คือด่านที่ศัตรูเนี่ยมีพลังชีวิต110 นะครับตัวละครที่พี่ลุงใช้นะครับก็จะใส่นายูบินเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ตัวทหารนะ ยานที่พี่ลุงใช้เนี่ยจะเป็นเลกซูพิเลียนะครับ เพื่อลด damage ที่ได้รับนะ ส่วนโอเปอเรเตอร์พี่ลุงจะใช้ซิกมานะครับเนื่องจากว่าซิกมาเนี่ย การเรียงลำดับตัวละครนะครับค่อนข้างจะตรงสไตล์นะแล้วก็ option skill ของซิกมานะครับจะช่วยสร้าง เกราะให้กับตัวละครทุกตัวในสนามณตอนนั้นนะครับ 6% แล้วก็ ช่วยเพิ่ม damage การชนะทางอีกประมาณ 15% นะครับ ทีนี้ถ้า up skill ของซิกมาขึ้นไปสุดเลยเนี่ยเกราะที่ได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึงสูงสุด 20% นะ ส่วน damage ชนะทางเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงสุดเนี่ยน่าจะได้ถึง 50% นะครับถ้าพี่ลุงจำไม่ผิดนะ โอเคครับพี่ลุงก็จะใส่ตัวละครลงไปประมาณนี้นะเนื่องจากว่านายูบินเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยถึกมากใน PVE นะครับ เพราะงั้นเนี่ยพี่ลุงจะใส่ตัว heal นะครับซึ่งเป็นอีฟลินลงไปช่วย heal นะ แล้วก็ใส่ยังฮาริมเข้าไปนะครับ เพื่อช่วยในการเร่ง skill นะครับเร่ง skill heal นะ แล้วก็เร่ง skill ของนายูบินเองแล้วก็ของ โรซาเลียด้วยนะครับโอเคเราไปดูกันครับว่า จะเป็นยังไง <coughs> เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับไปครับผม
조용하게 만들어드리죠.
รอบแรกนะครับก็เครื่องบินตกไปแล้วนะ เห็นไหมครับว่าเลือดของนายูบินเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะเลย นะครับพอได้อีฟลินเสริมช่วยเนี่ยก็เลือดก็เด้งกลับขึ้นมานะ แล้วก็พอ wave 2เนี่ยเลือดนายูบินก็ยังค่อนข้างเยอะนะครับก็คือมีแบบแทบจะเต็มเลยนะ ในขณะที่ตัว damage เสริมอื่นๆเนี่ยพี่ลุงก็ใช้หน่วยทหารในการช่วยเสริม damage นะครับเพราะหน่วยทหารเนี่ย ทำ damage ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ คอร์สน้อยนะครับเรียกออกมาได้ค่อนข้างเร็วนะครับเมื่อตายไปก็จะเรียกออกมาได้เร็วมาก เรียบร้อยครับผมชนะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า damage นะครับมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดูนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า damage ของนายูบินเนี่ย เยอะสุดเลยเห็นไหมครับ เป็นตัวแทงที่ทำ damage เยอะมากนะครับแทบจะกลายเป็น damage หลักไปเลยนะ แล้วก็ ตัว damage ที่ได้รับนะครับก็ได้รับค่อนข้างจะไม่เยอะมากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ลุงมี ตัวนักดาบองค์การบริหารโลกนะครับช่วยรับ damage อีกทางหนึ่งนะ แต่ว่าถึงอย่างนั้นนะครับนายูบินก็เป็นตัวแทงที่ค่อนข้างจะ PVE ได้ ดีแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู PVP กันนะครับว่า PVP เนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ นะครับ เรามาดู PVP กันนะครับว่า PVP เป็นยังไงนะครับสไตล์การเล่น PVP ของพี่ลุงนะครับก็จะรอให้ point เนี่ยค่อนข้างเยอะก่อนนะแล้วก็จะลงทีเดียวนะครับ แล้วก็จะลงไล่เรียงลำดับไปเพื่อให้ได้ skill ของ Operator ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะใช้ทีมทหารนะครับเป็นตัวทำ damage อีกเช่นเคยนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีตัวละครค่อนข้างเยอะพอสมควรเห็นไหมครับว่า skill ของนายูบินเนี่ยช่วยให้แบบถ่วงเวลาได้เยอะเลยนะ แล้วก็ จะเห็นว่านายูบินเนี่ย ตายลงไปง่ายมากเลยนะครับเห็นไหมครับอาจจะเป็นเพราะว่าของพี่ลุงเนี่ยยังไม่โหดพอนะครับอย่างแรกอย่างที่สองคือนายูบินเนี่ยแพ้ทีมโถมนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวทำ damage เยอะๆนะครับโดยเฉพาะกาอึนนะครับนายูบินเนี่ยมีโอกาสตายเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่น PVP นะครับถ้าเล่นนายูบินผสมกับทีมทหารเนี่ย เราสามารถเลี้ยงคอสจนสามารถเรียกนายูบินลงมาซ้ำอีกรอบหนึ่งได้ง่ายค่อนข้างง่ายนะครับอย่างแรก อย่างที่สองก็คือ ตัวทีมทหารเนี่ยสามารถเติมเกมได้ไวนะครับเพราะว่าใช้คอร์สน้อยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ใช้คอร์สไม่เยอะนะครับเห็นไหมครับว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเติมตัวละครไม่ทัน นะครับทำให้พี่ลุงเนี่ย เก็บชัยชนะ ค่อนข้างจะได้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพอผสมผสานสไตล์การเล่นแบบนี้ไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ ตัวนายูบินเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่น่าสนใจนะ สำหรับคนที่ยังไม่มีแท้งนะครับแล้วอยากได้แท้ง ที่ค่อนข้างเก่งใน PVP นะครับแต่ว่าใน PVE เนี่ยอาจจะยังด้อยอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ ในขณะที่ ใน PVE เนี่ยบางคอนเทนต์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะเช่น คอนเทนต์ที่ ด่านเนี่ยเป็นมีพิษหรือว่ามีไฟเผาเลือดตัวละครไปเรื่อยๆนะครับนายูบินอาจจะไม่เหมาะกับด่านนั้นๆนะครับเพราะว่า ตัวนายูบินเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่สร้างโล่ด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้สามารถฮิวตัวเองได้เพราะฉะนั้นเลือดจะลดเร็วมากแล้วก็จะตายไวมาก นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เหมาะกับ PVE ทุกคอนเทนต์ซะทีเดียว นะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่า นายูบินเนี่ยทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับแล้วก็รับ damage ได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อดูหลายๆตัวอย่างนะครับว่าจริงๆแล้วนายูบินเนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับ มาครับเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนพี่ลุงจะเล่นสไตล์เดิมนะครับค่อนข้างจะซ้ำกันนะก็จะใช้สไตล์ของพี่ลุงนะครับในการเล่นนะ เห็นไหมครับเอานายูบินลงมาก่อนแล้วก็เอาน้องตาแดงลงมานะครับที่เหลือก็จะเหลือแค่ เอาตัวยิงจู่โจมลงนะครับ ก็จะได้ skill เรียบร้อยก็ได้ damage ชนะทางนะ นะครับ จากนั้นเราก็จะเติมเกมนะครับด้วย หน่วยโจมตีหน่วยจู่โจมของทหารนะ แล้วก็ใช้ skill ยานเพิ่มนะครับ skill ยานเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะเพิ่งใช้ไปนะ แล้วพี่ลุงก็จะเติมเกมเรื่อยๆครับเติมตัว damage ทหารเข้าไปเรื่อยๆครับ นะครับแล้วตัว damage ของพี่ลุงไม่ได้มีแต่ทหารอย่างเดียวนะครับยังมีตัว โรซาเลียด้วยนะ ในขณะเดียวกันที่หน่วยทหารของพี่ลุงเนี่ยยังอยู่ใน field นะครับพี่ลุงก็จะเลี้ยง point ไว้สำหรับเรียกนายูบินลงมาในกรณีที่นายูบินตายไปอีกรอบหนึ่งไง นะครับ เรียบร้อยครับผม
이겼어. 잘했지?
ทีนี้เราจะไปดูสถิติการต่อสู้กันนะครับ สถิติการต่อสู้นะครับก็ นายูเหมือนเดิมนะครับนายูบินก็จะทำ damage ได้แล้วก็ รับ damage ได้เยอะในระดับหนึ่ง นะครับ ก็จะไม่ถึกทนเท่าฮิลเด้นะแต่พี่ลุงคิดว่าก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ค่อนข้างทำให้ตัวนายูบินเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะลงตัวนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า การ รีวิวนี้เนี่ยเป็นการ replay นะครับซึ่งตอนที่ replay เนี่ยตัวนายูบินของพี่ลุงเนี่ยยังไม่เลเวล110นะครับยังเป็นเลเวล108อยู่นะแต่ของเนี่ยเป็นของเดิมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ตีบวกเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับว่า พอได้นายูบินมาแล้วนะครับ ก็สถิติชนะของพี่ลุงนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันจะเยอะมากกว่าแพ้นะ มันจะชนะเยอะมากกว่าแพ้นะครับก็จะชนะติดติดกันนะครับแล้วก็แพ้นิดหน่อย นะครับ แล้วก็จะชนะชนะชนะยาวๆเลยเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนัดที่แพ้กันบ้างนะ ว่านัดที่แพ้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับก็จะแพ้ ตัวละครที่ โถมเข้ามานะพี่ลุงเนี่ยคิดว่านายูบินเนี่ยจะแพ้ทีมโถมนะครับ เพราะว่าทีมโถมเนี่ย ทำให้ตัวละครนายูบินเนี่ยยืนชนไม่ไหวนะ เรามาดูทีมนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูตัวอย่างกันครับ
나보고 너를
เห็นไหมครับรอบนี้แบบเขาลงตัวละครเร็วมากเลยนะครับแป๊บเดียวเนี่ยมีตัวละครลงมาบน field แล้วเนี่ย3ตัวแล้วก็มีตัวทหารอีก2ตัวโอ้โหนี่คือโถมเร็วมาก นะครับ ทำให้แบบตัวนายูบินพี่ลุงเนี่ยดูนะครับแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหเลือดนายูบินเนี่ยลดลงไปเยอะมากเลย ทั้งที่ยังใส่ skill อะไรได้ไม่เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ตายไปอย่างรวดเร็วครับ ทำให้แถวหน้าเนี่ยแตกพ่ายอย่างรวดเร็วเลยนะครับ พอแถวหน้าแตกพ่ายอย่างรวดเร็วนะครับก็ถือว่าจบเกมนะครับเพราะว่าตัวอื่นที่ลงมาเนี่ย ก็น่าจะไม่สามารถทน damage ของ อีกฝั่งหนึ่งที่มีตัวอยู่เยอะมากได้ นะครับก็ถือได้ว่าแพ้ไปแบบนี้เลยนะครับ
다음에도 있잖아.
อันนี้ก็คือ จากประสบการณ์ของพี่ลุงนี่ครับ ก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้ถึงข้อดีข้อเสียของนายูบินกันนะครับเผื่อว่าใครอยากจะได้นะจะได้ตัดสินใจถูกนะครับว่า ถ้าแบบมีแท้งโหดๆแบบ Hilde Awake แล้วเนี่ยยังต้องกดนายูบินอยู่หรือเปล่านะ หรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแท้งนะครับยังอยากจะหาแท้ง Awake ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่านายูบินเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ ว่าเล่นแนวไหนนะครับ แล้วชอบแท้งแบบไหนเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ลุงลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย